ตรงนี้ เขาจะมีไว้ให้เด็กๆเล่น หิมะ ตอนหน้าหนาวค่ะ ไหลลงไปตรงนู้น สนุกมาก โน่นโน่นโน่นรถตัดหญ้า เครื่องยนต์ตัดหญ้าสมัยนี้ ตามโรงเรียน แล้วก็ในเมือง สนามในเมืองเขาก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้แรงงานจากคนแล้ว อันนี้วันหยุดเขาก็ปล่อยให้มันตัดไป เก๋ๆเลยค่ะ ที่ทำงาน Thita ก็มีนะคะ แต่อันนี้ทรงเดิ้นน่ะ มีหลงๆตรงกลาง เท่จังเลย เป็นอะไรที่นิยมใช้กันมากค่ะ ที่สวีเดน เขาก็จะปักเส้นเคเบิลไว้รอบนะคะ รอบรอบเขตสนามหญ้า พอเข้าไปถึงสุดเขตเขาก็จะถอยกลับมา เห็นไหมคะ เขาจะถอยกลับ เขาตั้งระบบไว้ เขาก็ตัดตัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งวัน หญ้าก็จะประมาณ มันก็ยาวอยู่นะคะ ที่เขาตัดไปแล้วเหมือน เหมือนมันวิ่งทับแล้วไอ้ ไอ้ที่สูงโดดๆขึ้นมามันก็จะตัด นี่เขาตัดไปแล้วนะคะ แต่มันก็เสมอกัน ช่วงนี้ แดดมาฝนมา หญ้าก็จะงามไวค่ะ เขาก็จะวิ่งไปรอบสุดตรงนู้น มาแล้วค่ะ อย่าชนจักรยานเขาเด้อ เออ เอ้ย ชนไหม ชนไหม ไม่ชน ดูสิ ทรงสวยมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ วันนี้ไปซื้อดอกไม้มา เดี๋ยวจะมาห้อยค่ะ เป็น เป็นที่ห้อยแบบนี้ค่ะ ต้นละหกสิบ ทุกต้นเลย แล้วก็ปลูกในนี้ แล้วก็ปลูกใส่กระถาง ห้อยหน้าบ้าน หญ้า ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ดูลูกเมฆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ <laughs> อากาศดีน้องเหมียวได้ออกมาวิ่งทั้งวันเลย อ๋อ อะไรลูก แหมแล้วลงไปเกือกกิ้งกับพื้นอีก ฮะ ดูที่เนี่ย โอ้โห ตาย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  ขนก็เยอะ มา อ่ะ อ่ะ ดีใจเหรอ ดีใจ ดู สม อื้อหือ เลอะหมดแล้ว โอ้ย ไอ้นี่ มีเพื่อนเล่นดีใจเหรอ กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกหางลูก กระดิกหางลูก กระดิกหาง กระดิกกระดิกกระดิก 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 เวลา Thita บอกอย่างนี้เขาก็จะกระดิกหาง กระดิกหางลูก กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกกระดิก ไปละ นี่ อันนี้ต้นเชอร์รี่ป่า ออกดอกแล้วค่ะ ดอกดกมากปีนี้ มีกลิ่นหอมๆด้วยนะคะ มีผึ้งช่วงนี้จะ พวกที่ เอ่อ คนที่ เป็นภูมิแพ้ก็จะลำบากหน่อย เพราะว่า ละอองเกสรก็จะฟุ้งกระจายไปทั่ว ข้างบ้าน มุงหลังคา เปลี่ยนหลังคาบ้าน อันนี้ดอกเชอร์รี่นะคะ กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกกระดิกกระดิก ส่วนอันนี้ คล้ายๆกันนะคะ ดอกก็จะสีขาว อันนี้เป็นลูกพรุนค่ะ ดอกสวยมากช่วงนี้ ลูกพรุนที่ Thita เก็บปีที่แล้ว ดกดก โดดดกจนกิ่งหักเลยค่ะ หืม อืม ไปเข้าบ้าน เป็นไร ซนนะเราอ่ะ วันนี้ซื้อที่กันหมัด มาให้เขาแล้ว วันหมัดติดไป สองตัวแล้วค่ะ รอบละตัว กินเลือดซะอ้วนเลย มีความสุข วิ่งไล่งับแมลงไปทั่ว หืม ส่ง ได้ไหมปะเนี่ย ฮะ นี่มามาหาก่อนดิ อย่าดื้อ ดูที่ โอ้โห ขนก็ยาว แล้วเรา เราได้ยาหมัด หมัดแมว แก้หมัดมา เราก็มา หยอดเขาตรงต้นคอเนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ได้ประมาณ หกอาทิตย์หรือถึงแปดอาทิตย์ <laughs> ค่ะ มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ